เป็นมื้อค่ำสุดหรูนะครับ โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยานะครับ ชั้น F ทุกวันเสาร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น F นะครับ เรามาดูกันครับว่าบุฟเฟ่ต์นานาชาติ ของแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ชั้น F มีอะไรบ้าง จะมีทุกวันเสาร์นะครับ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับ ไม่จำกัดเวลา 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม นี่มีหอยทอด เมื่อกี้ผมสั่งไว้จานหนึ่ง ขอบคุณนะครับ นี่กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ล้อเล่นครับ เมื่อกี้ผมลืมหยิบไปตั้งกล้องอยู่ครับ นี่เรามีเชฟบริการนะครับ มีหอยทอดแล้วก็อาหารทะเลนานาชาตินะครับ ก็จะ มีหอยนะครับ หอยแมงภู่จาก อันนี้สวิตเซอร์แลนด์หรือนิวซีแลนด์ครับเนี่ย <laughs> นิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็มีปลากับ ปลาอินทรีครับ ปลาอินทรีนะครับ ไม่ใช่ปลากระพง เป็นปลาอินทรี เนื้อแน่นๆเลยนะครับ ปลาหมึก มีกุ้ง โซนนี้ก็จะเป็นยำลวกแล้วก็ต้มยำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกริลนะครับ เป็นหมูย่างไก่ย่าง ครับ แล้วก็มีเห็ดย่างนะครับ โอ้นี่เราเพิ่งรู้ว่าเราสั่งทิ้งไว้หนึ่งจานอีกตรงนี้นะเนี่ย เดี๋ยวผมมารับนะครับจานนี้ <laughs> ฝากไว้ที่แป๊บหนึ่ง ฝากเชฟไปละ ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ก็จะมีกุ้งอบวุ้นเส้น มีไก่อบนะครับ แล้วก็มี หมูผัดพริกนะฮะหมูกระดูกซี่โครงหมูนะครับ ผัดพริก น่าทานเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลานะครับ เป็นปลาราดพริก มีข้าวสวยนะครับ โซนนี้ครับ อาหารทะเล ตรงนี้ตื่นตาตื่นใจมาก หอยแมลงภู่ นี่จากนิวซีแลนด์มั้งเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลย นะมีน้ำจิ้มให้นะครับ เป็นหอยนางรมอ๋อหอยนางรมนะครับ หอยนางรม อันนี้เป็นหอยนางรม แล้วก็มีซูชินะครับ ซูชิ มีซาชิมิ มีแซลมอนด้วย นะมีแซลมอน มีปลาซาบะนะครับ อันนี้เปิดไลน์เป็นพิเศษนะครับ ครั้งที่แล้วผมมาไม่มีนะครับ โอ้โห สงสัยจะ น่าทานไหมฮะ นี่ครับ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยานะครับ ชั้น F นะครับ ทุกวันเสาร์6โมงเย็นถึง4ทุ่มครับ นี่ครับซูชินะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น เนื้อวากิว โอ้โห สดๆเลยครับ นี่ดูหุ่นเชฟเป็นตัวอย่าง นี่เอาเนื้อเชฟมาหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> โอ้โหสดมากนะครับ ดูครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ Terminal 21 แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ชั้น F นะครับ6โมงเย็นถึง4ทุ่ม ทุกวันเสาร์ครับ มีแค่วันเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเปิดทุกวันก็จะเป็นชั้นสกายบาร์ชั้น 32 นะครับ เป็น à la carte โซนนี้จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ วันเสาร์วันเดียว โทษนะครับ ตรงนี้เป็นหมูสามชั้น หมูกรอบหมูกรอบนะครับ น่าทานไหมครับ ทานได้ไม่อั้นเลยนะครับ นี่ผมฝากเชฟไว้หลายจานแล้วเนี่ย ถือมาจานหนึ่งก็เมื่อยแล้วเนี่ย นี่ครับบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับ มีทอดมัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแจงรอนแจงรอนใช่ไหม ปอเปี๊ยะนะครับ ขนมจีน โซนนี้จะมาขนมหวานแล้วครับ เป็นเครปนะครับ เครป แล้วก็ ขนมกะทิไทย ลูกชุบนะครับโอ้ข้าวเหนียวมะม่วงครับ ใครขาขนมหวานข้าวเหนียวมะม่วงทางนี้เลยครับ ทุกวันเสาร์นะครับ มีทุกวันใช่ไหมครับข้าวเหนียวมะม่วง
ทุกวันเสาร์ค่ะ
ทุกวันเสาร์เลยนะครับ มะม่วงนี้เป็นมะม่วง8ฤดูแล้วนะครับ ไม่ใช่4ฤดู มีทุกวันเสาร์เลยทุกทั้งปีครับ <laughs> โอ้ตรงนี้เป็นฟองดูครับฟองดูช็อกโกแลต นี่เลยครับโซนขนมหวาน ใครเซียนช็อกโกแลตด้านนี้เลยนะครับ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ชั้น F ทุกวันเสาร์นะครับ มีทุกวัน ท่านละ750ไลค์แชร์ Facebook ลด100 บาทนะครับ นะครับ ขนมหวานน่าทานมากเลยนะครับ ตรงนี้เป็นขนมไทย ขนมไทยโบราณเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เรามาดูตู้นี้กัน นะครับ อันนี้ผมว่าเดินลงไปชั้นล่างของเทอร์มินอลนี่ ข้างนอกนี้เขาขายกันเป็นถ้วยเล็กๆอย่างเงี้ย รู้สึกจะ40-50 บาทละ คุ้มมากเลยนะครับ ดูผลไม้เขาหั่นสวยงามมาก นี่ครับ โซนตรงกลางเป็นสลัดบาร์นะครับ นี่ครับสลัดบาร์ เป็นบุฟเฟ่ที่ อลังการมากนะครับ เป็นนานาชาติจริงๆนะครับ มีทั้งขนมไทยของหวาน อาหารญี่ปุ่น อาหารทะเลนะครับ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ชั้น F ทุกวันเสาร์นะครับ ท่านละ750เองครับไม่อั้น4ชั่วโมงเลยนะครับ ทานได้ไม่อั้นเลยนะครับ6โมงเย็นถึง4ทุ่มนะครับไม่จำกัดเวลาเลย ปกติจะบุฟเฟ่ทั่วไปก็จะ2ชั่วโมงแต่ที่นี่6โมงเย็นถึง4ทุ่มนะครับ เชิญได้เลยนะครับทุกวันเสาร์ท่านละ750กดไลค์กดแชร์ Facebook ของเขาลด100บาททันทีนะครับ นี่ครับ แต่ของผมนี่สงสัยจะได้ทานแซลมอนเยอะที่สุดแล้วครับเดี๋ยวเราไปโซนแซลมอนกันดีกว่า เดี๋ยวเรากลับไปที่โต๊ะนะครับแล้วก็เราจะไปสั่งแซลมอนกันนะครับ มีกาแฟด้วยนะครับกาแฟสดน้ำผลไม้แล้วก็น้ำดีท็อกก็มีนะครับ นะครับ นี่โต๊ะที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ผม ซัดไปแล้ว1จานเลอะเทอะไปหมดทั้งโต๊ะเลยจานหายไปแล้วเพราะว่าพนักงานเขาเก็บไปแล้วนะครับตอนนี้หอยทอดวางแล้ว1เดี๋ยวเราไปเอาที่ฝากเชฟเอาไว้1จานนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสั่งแซลมอนต่อกัน เราดูอาหารกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้อันนี้ของผมใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมสั่งเห็ด นะเห็ดบาร์บีคิวนะครับแล้วก็มีเบคอนพันเห็ดแล้วก็มีหมูย่างบาร์บีคิวนะครับ นี่ครับ วันนี้เราได้ อภินันทนาการกับ ผู้จัดการนะครับคุณชัยสวัสดีครับคุณชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญได้เลยนะคร
ครั
บั
บนี่ครับผู้จัดการของเรานะครับ
ขอบคุณครับยินดีต้อนรับครับ
ดูแลแผนกอาหารของเรานะครับชั้น F นะครับ Terminal 21 Grand Center Point นะครับ มาได้ทุกวันเสาร์นะครับ ท่านละ750 บาทเท่านั้น อาหารน่าตื่นตาตื่นใจนะครับมีทุกโซนเลยมีก๋วยเตี๋ยวไทยเมื่อกี้ลืมมาตรงนี้นะครับ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยวมีเส้นบะหมี่เหลืองมีเส้นเล็กนะครับ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแซลมอนกันดีกว่าครับ เชฟแซลมอน120 กรัมครับ เราสั่งที120 กรัมเราจะทานทีละน้อยนะครับเพราะว่า ซาชิมินี่ทานไปเยอะๆนี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าห้องอาหารเขาล้มละลาย <laughs> ล้อเล่น เขาเรียกว่าอิ่มนะครับอิ่มเกินไป เราทานทีละน้อยทีละน้อย เขามีเตรียมไว้ไม่อั้นนี่หมดแล้วหมดเลยหรือว่ามีเติมอีกครับเนี่ย อ๋อ เนี่ยครับ6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มเลยนะครับ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นี่ครับ เห็นแซลมอนไหมครับ นี่ถ้าใครขาโหดๆทานแซลมอนอย่างเดียวนี่สุดคุ้มเลยนะครับ750กดไลค์กดแชร์ลดอีก100มีทุกวันเสาร์นะครับมาได้เลยนะครับ นะพี่เขาอยากให้ทานเนื้อวากิวสักชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมมาครับสักครู่นะครับ <laughs> อ๋อเดี๋ยวฝากแซลมอนกิวนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ ลืมบอกไปว่า ให้เป็นชิ้นเดียวไม่เป็นไร รบกวนนิดนึง มันอาจจะชิ้นเล็กมันอาจจะกริวยากนิดนึง ครับ เมื่อกี้ผมก็ลืมบอกเชฟว่าขอเป็นชิ้นเดียว <laughs> นี่ครับเราสั่ง120 กรัม ได้มาแค่นี้ถึงบอกไม่รู้มีตาชั่งเปล่าครับเนี่ย <laughs> เล่นเชฟเขาก็หั่นให้ตามแบบพอดีทานแล้วหมดแล้วค่อยมาทำใหม่ค่อยมาเอาใหม่ นี่ครับเนื้อวากิวใครมาเลยครับ ชิ้นละประมาณ30 บาทครับ20 กรัม <laughs> เล่นเนื้อวากิวไทยนะครับนี่ไทยวากิว นะครับ เนื้อเหนียวเหนียวนุ่มๆแน่นๆเลยนะครับ สีสันน่าทานมากตอนนี้เรารอกริลแซลมอนของเรานะครับ นะหมูกรอบ ใครชอบหมูกรอบครับ นี่ระดับโรงแรม5 ดาวเลยนะครับเนี่ย หมูกรอบครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเหลืออยู่แค่20 กิโลเท่านั้น <laughs> โอเค เห็นไหมครับบรรยากาศ นี่ลูกค้าเยอะนะครับเนี่ย ดูนะครับ บุฟเฟ่นี่เพิ่งเริ่มนะครับประมาณ6 โมงเศษๆเองตอนนี้6 โมงครึ่งนะครับ ลูกค้าเต็มเลย นะครับ ที่นี่6 โมงถึง4 ทุ่มเวลาไม่อั้นไม่จำกัดทานได้เลยใครนั่งได้ถึง4 ทุ่มนั่งเลยครับติดริมสระว่ายน้ำใครมาก่อนมานั่งสระว่ายน้ำแล้วก็ดูบรรยากาศได้นะครับ ที่นี่แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ชั้น F นะครับ สำหรับวันเสาร์วันเดียวเท่านั้นเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับ750 บาท กดไลค์กดแชร์ลด100ทันทีนะครับ แต่สำหรับชั้น32ก็มีสกายบาร์สามารถมาได้ทุกวันเป็น à la carte แต่รบกวนน่าจะต้องจองอ่ะเพราะว่าวันนี้ผมขึ้นไปก็รู้สึกว่าเต็มนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมี ร้องเพลงมีเปิดถึง5 ทุ่มอะครับ แต่เปิด5 โมงเย็น สำหรับบุฟเฟ่ชั้น F นี้จะเปิด6 โมงนะครับวันเสาร์วันเดียว นี่ได้แล้วนะครับ เนื้อแซลมอนสวยๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ เห็นไหมครับ ให้ทายครับว่าจานนี้เท่าไหร่ ไปทานข้างนอกไม่ต่ำกว่า 180 นะครับ เนื้อแซลมอนจานนี้ เอาเป็นว่า 180 ถือว่าถูกเลยแหละ แต่ของผมนี่คิดว่าน่าจะเกือบเกือบ10 ชาม ผมชอบทานแซลมอนเป็นพิเศษเลย นะฮะ มา เดี๋ยวเรามาทานแซลมอน
ลงไลฟ์เป็น
ครับ
จะปิดนะ นั้นคุยทอด